ส้มไข่ปลา โอ้โห กราบสวัสดีนะครับ พบกับผมและช่องยูทูบลูกพระเจ้าตากครับ มาครับ กินข้าวนำกันครับ มื้อนี้ในเมนูตำหมากแตงครับ แล้วก็ส้มปลา ปิ้งส้มปลา โอ้ย แมงวันไหม มาเบิ่ง มาเบิ่ง ว้าว บ่แม่นส้มปลาธรรมดานะครับ มันเป็นปลาไข่พร้อมนะ ส้มปลาตะเพียนไข่ โอ้โห เบิ่ง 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 โอ้โห เห็นไหมครับ เห็นนะ โอ้ บอกเลยว่าสุดยอดแน่ โอ้ แมงวันหลายอีหลีวะ บ่รู้มันมาตอมส้มตำหรือว่าได้กินส้มปลาส้มบุเนี่ย ผมว่ามันได้กินปลาส้มมากกว่านะครับนะ มาเลยครับ กินข้าวนำกัน นี่ พริกหน่วยพร้อม หมกส้มปลาตะเพียนไข่เต็มท้อง โอ้โห เบิ่งไข่มัน จัดการไข่มันกัน สุดยอด เสียงฟ้าฮ้อง เห็นว่าต้นผัก <laughs> ผักเป็นต้น มาเป็นสวน เพิ่นให้มา โอ้ แมงวันไหม มันได้กินปลาส้มบ่ฮะ หรือได้กินส้มตำบ่เนี่ย ตำหมากแตงครับ โอ้ย ฮ้อน ส้มไข่ปลา โอ้โห สุดยอด โอ้ย แมงวันไหม มันนำมาแต่ในบ้านปะเนี่ยครับ มาแล้ว มันยังไม่ตกแรงดิ กางตรงนั้น กางตรงโทรศัพท์ คนเปียกได้ โทรศัพท์ห้ามเปียก เบิ่ง ยอด ตำบักแตง ผมว่ามันกินแต่ไข่มันก็คุ้มแล้วถูกไหม กินเนื้อมันจังไง กั้ง เมื่อยนะแมงวัน โอ้ย ฝนตกก็บ่พากันเข้าฮ่มเนาะ สู้ก็ได้ มันบ่ย้านฝนนี่เด้แมงวันเนาะ สุดยอด เอา สุดยอดเลยครับ โอ้ย หนีแมงวันก่อน โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมจบไว้แค่นี้ก่อน ขอบคุณที่มาติดตามช่องยูทูบลูกพระเจ้าตาก ขอบคุณทุกเมนต์ ขอบคุณใจ จะพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ